วันนี้ค่ะคุณผู้ชมศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยคำร้องของกลุ่ม สามสิบหก สวที่ขอให้ศาลนั้นวินิจฉัยว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด กระทำการอันขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่นะคะจะต้องพ้นจากตำแหน่งหรือไม่วันนี้ก็คงนับนับถอยหลังกันเลยนะคะสำหรับกรณีของคลิปเสียงสนทนาระหว่างนายกรัฐมนตรีกับสมเด็จฮุนเซนที่เกี่ยวเนื่องกับข้อพิพาทของชายแดนไทยกัมพูชาแล้วค่ะซึ่งก็กำหนดการเดิมนะคะนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารก็บอกว่าจะไม่ได้ไปฟังคำวินิจฉัยด้วยตัวเองแต่ว่าจะส่งเลขานายกไปแทนนั่นเองค่ะ คนนี้เลยนะคะคุณผู้ชมนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดชนะคะที่นายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารได้มอบหมายให้ไปฟังค่ะเมื่อเช้าเข้าทำเนียบไปนะคะก็ตอบสื่อแค่ว่าขอให้รอฟังคำวินิจฉัยนะคะแล้วตกลงนางสาวแพทองธารจะไปฟังคำวินิจฉัยที่ทำเนียบอย่างที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้หรือไม่ก็คงต้องประเมินกันเองแต่นั่นก็ทำให้เช้าวันนี้ค่ะคุณผู้ชมที่ทำเนียบรัฐบาลคึกคักทีเดียวค่ะมีสื่อทั้งไทยและต่างประเทศไปเกาะติดเพื่อรอสัมภาษณ์นายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารหลังจากมีคำวินิจฉัยออกมานะคะจากทำเนียบบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นไปล่าสุดนะคะเราไปต่อกันที่ศาลรัฐธรรมนูญกันเลยค่ะไปดูบรรยากาศที่นั่นกับคุณยานีไหว้ครูนะคะรวมถึงการคาดการณ์แนวโน้มคำวินิจฉัยที่กำลังจะเกิดขึ้นบ่ายวันนี้นะคะคุณยานีเชิญค่ะ
ค่ะลุ้นระทึกนะคะนับถอยหลังอีกสามชั่วโมงนับจากนี้ค่ะศาลรัฐธรรมนูญก็จะออกนั่งบัลลังก์วินิจฉัยคำร้องของสามสิบหกสวจะชี้ขาดว่าสรุปแล้วนายกรัฐมนตรีจะพ้นจากตำแหน่งหรือไม่ค่ะ แนวทางที่จะออกมาในวันนี้ค่ะสำหรับคำวินิจฉัยมีสองแนวทางแนวทางแรกคือศาลยกคำร้องที่หมายถึงนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดของไทยจะยังคงอยู่ในตำแหน่งแล้วก็เดินหน้าบริหารราชการแผ่นดินต่อไปกับแนวทางที่สองค่ะหากศาลสั่งให้พ้นจากตำแหน่งเหตุเพราะมีความผิดตามคำร้องศาลก็จะมีคำสั่งว่าพ้นนับแต่วันใดวันที่ศาลมีคำสั่งในวันนี้หรือจะเป็นวันที่นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะและก็ต้องติดตามนะคะว่าศาลจะมีคำสั่งตัดสิทธิ์ทางการเมืองที่ศาลจะกำหนดจำนวนปีด้วยหรือไม่เช่นการกำหนดสิบปีหรือว่าห้าปีค่ะนี่ก็สืบเนื่องจากคำร้องของสามสิบหกสวที่ยื่นผ่านประธานวุฒิสภาค่ะอ้างอิงคลิปเสียงการสนทนาระหว่างนายกแพทองธารกับสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภาแห่งกัมพูชาค่ะเกี่ยวกับข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาโดยมีการหยิบยกถ้อยคำในช่วงสาระสำคัญที่มีการเรียกสมเด็จฮุนเซนว่า uncle ซึ่งหมายถึงลุงค่ะและเรียกแม่ทัพภาคที่สองว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามและยังพูดกับสมเด็จฮุนเซนว่าถ้าอยากได้อะไรก็ให้บอกมาเดี๋ยวจะจัดการให้ซึ่งนายกก็แถลงยอมรับในข้อเท็จจริงของเสียงและชี้ว่าเป็นการพูดคุยทางโทรศัพท์แบบส่วนตัวมีเจตนาที่จะต่อรองอย่างนุ่มนวลเพื่อรักษาไว้ซึ่งความสงบสุขและอธิปไตยของไทยค่ะ แต่ว่าทางผู้ร้องกลับเห็นว่านายกแสดงออกถึงความนิ่งเฉยและไม่ตอบโต้หรือว่ากำหนดมาตรการใดหรือการเจรจาระหว่างประเทศด้วยตัวเองให้เป็นที่ประจักษ์ตามหน้าที่ความรับผิดชอบพฤติการแห่งความเป็นนายกรัฐมนตรีพึงกระทำค่ะเพราะเหตุความสัมพันธ์ส่วนตัวในลักษณะที่เป็นฝั่งเดียวกับกัมพูชาพร้อมกันนี้นะคะก็อ้างอิงว่านายกพร้อมที่จะทำตามหรือว่าจัด ให้ตามที่ฝ่ายกัมพูชาต้องการมาโดยตลอดค่ะ ในคำร้องก็อ้างอิงนะคะว่าแม่ทัพภาคที่สองที่นายกรัฐมนตรีเห็นว่าเป็นฝ่ายตรงกันข้ามนั้นนะคะเข้าข่ายการกระทำที่ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงผิดตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวรรคหนึ่งวงเล็บสี่ประกอบกับมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่กับวงเล็บห้าตามรัฐธรรมนูญปีสองพันห้าร้อยหกสิบนำมาซึ่งเหตุแห่งการร้องในครั้งนี้ค่ะ โดยศาลไต่สวนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะส่วนคู่ความก็ส่งคำแถลงปิดคดีในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมจากนั้นตุลาการแต่ละคนเก้าท่านก็ได้ทำคำวินิจฉัยส่วนตนและวันนี้ค่ะนัดแถลงคำวินิจฉัยของแต่ละคนปรึกษาหารือและลงมติคาดว่าตอนนี้เป็นไปได้ที่จะลงมติเสร็จแล้วค่ะและอยู่ระหว่างการทำคำวินิจฉัยส่วนกลางที่ศาลจะนั่งบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัยในเวลา สิบห้านาฬิกานี้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะพรรคการเมืองแต่ละพรรคต่างก็จะเกาะติดขอบจอค่ะติดตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งไม่ว่านะคะผลการวินิจฉัยจะออกมาอย่างไรก็น่าจะมีปฏิกิริยานะคะแต่ละพรรคการเมืองค่ะแต่หากนะคะศาลมีคำสั่งให้นายกรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งนั่นก็หมายความว่าต้องสะเทือนไปถึงคณะรัฐมนตรีที่จะต้องพ้นไปด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณยานีด้วยนะคะยังคงเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะซึ่งอย่างที่คุณยานีวิเคราะห์ไปตอนนี้ก็มีสองแนวทางพ้นจากตำแหน่งหรือว่ายังอยู่ในตำแหน่งอยู่นะคะแล้วสองเส้นทางนี้จะมีผลกระทบอะไรต่อจากนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้คอการเมืองก็คาดการณ์กันหลายสูตรพอสมควรแต่โอกาสรอดเนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะจะเป็นอย่างนั้นจริงไหมวันนี้วิเคราะห์กันต่อนะคะกับผู้ช่วยศาสตราจารย์เชษฐาทรัพย์เย็นค่ะผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชนะคะอาจารย์มาทางซูมกับเรานะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนุ่นท่านผู้ฟังทางบ้านครับ
อาจารย์คะก่อนหน้านี้อาจารย์ประเมินไว้ด้วยนะคะว่านายกในวันนี้เนี่ยมีโอกาสรอดน้อย หกสิบ สี่สิบ นะคะอาจารย์ขยายความหน่อยทำไมอาจารย์ถึงคิดแบบนั้นคะ
ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับในช่วงที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยอุณหภูมิร้อนแรงมากนะครับจนทำให้ท่านนายกเนี่ยต้องดูเหมือนว่าเครียดไประยะหนึ่งแต่พอเหตุการณ์นะครับได้ผ่านพ้นมาประมาณเดือนกว่าแล้วทหารไทยเองก็ชนะด้วยทำให้บรรยากาศมันก็ดูคลี่คลายลงนิดหนึ่งนะครับแต่เพียงแต่ว่านะครับก่อนหน้านี้จะมีนักวิเคราะห์หลายคน
ค่ะ
จะฟันธงว่า เก้าต่อศูนย์ หรือ เจ็ดต่อสอง
อืม
นะครับ
ค่ะ
แต่สำหรับผมเองเนี่ยคิดว่าโอกาสแบบนั้นเนี่ยมันอาจจะยากขึ้นที่จะเป็น เก้าต่อศูนย์ เพราะว่าเนื่องจากว่าบรรยากาศมันคลี่คลาย แต่อย่างไรก็ตามต่อให้คลี่คลายยังไงเนี่ยโอกาสที่ศาลจะตัดสินเนี่ยศาลจะไม่ดูเรื่องของบรรยากาศทางการเมืองนะครับ เพราะผมติดตามศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยอย่างน้อย สาม ปี ตั้งแต่กรณีของเคสลุงตู่ว่าดำรงตำแหน่งครบ
อื ม
แปด ปีหรือไม่นะครับแล้วก็มาจนถึงพรรคก้าวไกลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาจนถึงกรณีนายกเศรษฐานั้น
อืม
ถูกตัดสินว่าผิดนะครับ ในเหตุการณ์เหล่านี้ครับผมเห็นพัฒนาการอย่างหนึ่งว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาจะมีวิธีหรือมีวิธีคิดในการตัดสินโดยเวลาตัดสินออกมาแล้วจะต้องสามารถอธิบายอ้างอิงกับข้อกฎหมายได้นะครับ
อืมค่ะ
เพราะว่าโดยธรรมชาติทางการเมืองเนี่ยเรารู้ว่ามันเป็นลักษณะของพหุนิยม
ค่ะ
มีกลุ่มก้อนมากมายทั้งฝ่ายที่ชอบหรือไม่ชอบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยศาลเนี่ยผมว่าท่านรู้ดีถึงเรื่องนี้ เวลาตัดสินออกมามันจะส่งผลกระทบต่อคนที่ชอบหรือไม่ชอบ คำอธิบายที่อธิบายได้ดีสุดเนี่ยมันจะต้องไม่อธิบายว่าตัดสินแบบนี้เพราะว่าต้องการจะคลี่คลายบรรยากาศทางการเมืองของประเทศหรืออะไรก็ตาม
อือฮึ
แต่เวลาอธิบายต้องอธิบายว่าอิงกับข้อกฎหมายข้อไหนนะครับ แล้วผมไปดูเนี่ยตัวของคำร้องแล้วก็ดูกฎหมายเพิ่มเติมเนี่ยปรากฏว่าตอนนี้สิ่งที่มันเป็นปมอะครับคือรัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบสอง นะครับ
ค่ะ
ซึ่งในนั้นเนี่ยเขาพูดชัดไว้หลายประเด็นมาก ผมยกมาตรานี้ให้เป็นชื่อเล่นๆว่าเป็นตาข่ายดักนักการเมืองเพราะว่าอย่างสมมุติว่าในมาตรา
อืม
ห้าสิบสอง เขียนว่าจะต้องเอ่อไม่กระทบต่อเอกราชนะครับ ไม่กระทบต่ออธิปไตย ไม่กระทบต่อบูรณภาพดินแดนนะครับ ไม่กระทบต่อเกียรติภูมิศักดิ์ศรีของประเทศ ไม่กระทบต่อผลประโยชน์ชาติ คือสรุปง่ายๆคือว่ารัฐธรรมนูญมาตรานี้ได้กำหนดอยู่หลายข้อเหลือเกินว่าการกระทำต้องไม่ไปกระทบเหล่านั้นนะครับ ทีนี้ประเด็นคือว่าสิ่งที่ท่านนายกอุ๊งอิ๊งอะครับที่คลิปเสียงหลุดมาเนี่ยแม้ว่าต้นทางของคลิปเสียงหลุดมันไม่ถูกต้องนะ
ค่ะ
เพราะว่ามาจากตัวคุณเซนเขาทำผิดมารยาททางการเมืองแต่ทีนี้เนี่ยผมมีข้อสังเกตอย่างนี้ครับว่าตัวของคุณเซนเขาเปิดเผยในกัมพูชา
อือฮึ
เพียงแต่ว่ามันอยู่นอกขอบเขตกฎหมายของไทยแต่ผลกระทบมันมาถึงประเด็นในประเทศ
ค่ะ อืม
พอมันเข้ามาอยู่ในประเด็นในประเทศมันเลยกลายเป็นประเด็นสาธารณะในประเทศเราแล้วนะครับเพราะตรงนี้เนี่ยมันต้องเราก็มีคำหนึ่งที่มันพูดชัดว่าผลักแม่ทัพภาคสองไปเป็นฝั่งตรงข้าม
อือฮึๆ
ซึ่งเป็นคำพูดภาษาไทยนะ เพราะฉะนั้นผมถึงเห็นว่าคำพูดนี้มันอาจจะถูกตีความได้หรือไม่ว่า กระทบต่อรัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบสอง ที่อาจจะเข้าข่ายผิดในประเด็นใดประเด็นหนึ่ง เช่น กระทบต่อเรื่องของเอกราชกระทบต่อเรื่องของอธิปไตย
ค่ะ
กระทบต่อเรื่องเกียรติภูมิประมาณนี้นะครับ
อืม
แล้วถ้าเราไปดูตัวของกฎหมายย่อยตัวหนึ่งที่เรียกว่าประมวลจริยธรรมเนี่ยของนักการเมืองเนี่ย
ค่ะ
มีอยู่ข้อหนึ่งคือข้อที่หกครับ เขียนเหมือนเลย เขียนเหมือนรัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบสอง เลยว่าต้องไม่กระทบต่อเอกราชอธิปไตยเกียรติภูมิประมาณนี้ นั่นแสดงว่าอะไร
อืม
แสดงว่าทั้งกฎหมายใหญ่ และกฎหมายลูกนะครับ เป็นไปในทางเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแสดงถึงความสำคัญไง
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ว่ามีทั้งกฎหมายทุกระดับมีแบบนี้ ทีนี้ก็ต้องมาตีความว่าสิ่งที่ท่านนายกอุ๊งอิ๊งพูดไปหลายคำเนี่ยยกตัวอย่างคำหนึ่งเนี่ยที่ผลักแม่ทัพภาคสองเนี่ยไปอยู่ฝั่งตรงข้าม ซึ่งจริงๆคำว่าแม่ทัพภาคสองนั้นคือการปฏิบัติหน้าที่ราชการและสำคัญด้วยเป็นเรื่องความมั่นคงของชาติ
ค่ะ อืม
พอมันหลุดไปอย่างเงี้ยมันอาจจะกระทบต่อคำว่าเอกราชไหม มันจะกระทบต่อคำว่าศักดิ์ศรีของประเทศไหม มันจะกระทบต่อคำว่า อธิปไตยไหม แบบนี้เป็นต้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่ายังมีความสุ่มเสี่ยงมาก
ค่ะ
แม้ว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาครับ ที่ท่านนายกอุ๊งอิ๊งได้เข้าไปชี้แจงไต่สวนในศาลเนาะ อันนั้นเนี่ยผมต้องชมนะว่ากล้าหาญและทำได้ดี แล้วดูแล้ว
อืม
performance ออกมาก็ดูดีเลยในวิธีการตอบคำถาม แต่ประเด็นของ performance ที่ออกมาเนี่ยมันก็ต้องดูว่ามันสามารถ clear cut ในเรื่องของข้อกฎหมายบางข้อที่มันกระทบต่อ เอกราชหรืออธิปไตยดินแดนหรือไม่แบบนี้ครับ เพราะนั้นพอเท่าที่ประมวลมาทั้งหมดเนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่าถ้าสมมุตินายกอุ๊งอิ๊งท่านจะรอด ท่านจะต้องไม่มีประตูใดเลยที่เปิดไว้สำหรับความผิดพลาด แต่เผอิญตัวรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาระบุไว้หลายข้อเหลือเกิน ไม่ว่าจะกระทบต่อเอกราชอธิปไตย
ค่ะ
จริงๆถ้าไม่กระทบต่ออธิปไตย แต่ไปกระทบต่อเอกราชก็ถือว่าผิดแล้วนะครับทีนี้พอมันมีตาข่ายมันถี่อย่างเงี้ยก็เลยค่อนข้างกังวลว่าท่านนายกอิ๊งเนี่ยจะแก้ต่างได้หมดหรือไม่
อือฮึๆ
แม้ว่าวันนั้นตัวท่านท่านพูดถึงเรื่องหนึ่งว่าเป็นเทคนิคทางการทูตในการพูดเรื่องนั้น
ค่ะ
มีการยกหนังสือตำราวิชาการขึ้นมาใช่ไหมครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าทฤษฎีได้ของการเจรจาเนี่ยมันไม่ได้มีทฤษฎีอันเดียวที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามรู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกัน แต่มันยังมีอีกหลายวิธีที่เจรจาต่อรองได้ที่ไม่ต้องใช้วิธีการที่บอกว่าแม่ทัพภาคสองเป็นฝั่งตรงข้าม ซึ่งตรงนี้มันก็ยังเป็นจุดทางเลือกที่ศาลอาจจะพิจารณาได้ว่าไม่ได้เหลือวิธีเดียวในการที่จะไปเจรจาแบบนั้นไง
อืม
และประการต่อมาก็คือว่าในการเจรจาเนี่ยผมย้ำมาเสมอว่าคำว่านายกรัฐมนตรีอะครับ
ค่ะ
ท่านนั้นได้รับโปรดเกล้าก็เท่ากับว่าเป็นนายกครบเทอมคือสี่ปี
อืม
นั่นหมายความว่าท่านจะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยตลอดเวลาไม่ว่าจะช่วง
ค่ะ
ราชการหรือไม่ช่วงเวลาราชการก็ตามเพราะนั้นเวลาคุยกับทางอดีตนายกฮุนเซนเนี่ยแม้ว่าจะคุยโดยใช้โทรศัพท์ส่วนตัวแต่ว่าการคุยแบบนั้นเนี่ยมันแบกไปด้วยสถานะของความเป็นนายกรัฐมนตรีคือแน่นอนว่าถ้าคลิปเสียงไม่หลุดไม่เป็นไรแต่พอคลิปเสียงหลุดเนี่ยนะครับแต่พอเออเป็นหลุดมาจากต่างประเทศด้วยแล้วผลกระทบมาในประเทศเนี่ยเขาก็จะดูตรงเนื้อหาเป็นหลักในผลกระทบที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนื้อหาที่ปรากฏอย่างที่ผมเรียนให้ทราบตอนต้นเนี่ยมันจึงค่อนข้างสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะไม่ถูกต้องตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา
อือฮึอืม
ห้าสิบสอง เลยมาถึงทางประมวลจริยธรรมของนักการเมืองนะครับ
อืมค่ะ
ในข้อที่หกตรงนี้ถึงให้น้ำหนักว่าแนวโน้มเนี่ยมีโอกาสที่ไม่รอดมากกว่ารอดผมก็เลยให้เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
กับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไว้ทำไมคือผมเหลือไว้ตรงนี้ครับคือว่าคือตัวนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยท่านก็ยังอายุน้อยนะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านอายุประมาณ สามสิบแปด สามสิบเก้า แต่ตัวรัฐธรรมนูญเนี่ยบอกว่าคนจะเป็นรัฐมนตรีหรือนายกได้ต้องอายุไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าแน่นอนว่าในเชิงกฎหมายเนี่ยตัวของนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยถือว่าบรรลุนิติภาวะในการดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้คือเกิน
อือฮึ
สามสิบห้า จริงๆแล้วมันต้องไม่มีข้ออ้างว่าอายุเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวแต่ประเด็นที่สำคัญกว่าคือเรื่องนี้ครับคือเรื่องนี้ว่า ท่านเนี่ยอายุเกิน สามสิบห้า ก็จริงแต่เพิ่งอายุ สามสิบแปด สามสิบเก้า ก็อาจจะมีประเด็นเนี้ยที่ทำให้รู้ว่าประสบการณ์ท่านยังน้อยเลยอาจจะสามารถทำให้ ผ่อนหนักเป็นเบาได้นิดนึงแต่ว่าไม่ว่าจะผ่อนหนักเป็นเบาอย่างไรก็ตามเนี่ยผมก็ยังคิดว่าประเด็นสำคัญสุดศาลเนี่ยจะต้องพิจารณาตรงข้อกฎหมายเป็นหลักพอเป็นข้อกฎหมายจึงให้น้ำหนักไปที่ว่า
อืม
ตัดสินว่าไม่ชอบ ตามรัฐธรรมนูญ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะอาจารย์สุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดว่าเอ็นไปทางไม่รอดมากกว่าแล้วก็มีกรณีแน่นอนต้องมีนายกคนใหม่เกิดขึ้นอาจารย์มองเห็นปัญหาในอนาคตกรณีไม่รอดไหมคะมีหลายคนกังวลเรื่องของเดดล็อกทางการเมืองและล่าสุดนะคะอาจารย์มีภาพของคุณอนุทินไปกินข้าวกับพลเอกประวิตรด้วยอาจารย์ประเมินนัยยะเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับณวินาทีนี้ผมคิดว่าไม่มีเดดล็อกนะเพราะว่าทางรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยท่านไม่ยอมที่จะเสียอำนาจไปท่านก็ต้องดึงดันที่จะเสนอคุณชัยเกษมเป็นนายกคนต่อไปแล้วก็ต้องตรึงพรรคร่วมให้ได้ทีนี้จะตรึงพรรคร่วมได้เนี่ยก็ต้องจ่ายราคามากนะครั้งนี้เพราะมันเดิมพันสุดท้ายแล้ว
อืมค่ะ อืม ค่ะ
เพราะนั้นก็อยู่ที่ว่าทางผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยจะจ่ายราคาขนาดไหนแต่สมมุติว่าอย่างไรก็ตามจะมีการช่วงชิงการตั้งรัฐบาลแข่งจากฝั่งพรรคฝ่ายค้านก็ตามนะครับก่อนหน้านี้พรรคตัวของพรรคประชาชนก็บอกแล้วว่าเขาจะไม่เป็นเหตุทำให้เกิดเดดล็อกถ้าจำเป็นต้องสนับสนุนใครที่ทำให้รัฐธรรมนูญเดินต่อไปได้เขาก็จะดีสนับสนุนแต่มีเงื่อนไขชั่วคราวนะเช่นขึ้นมาแก้ไขบางอย่างแล้วก็ยุบสภาไปในหกเดือนเจ็ดเดือนอะไรก็ว่าไป
อืม ค่ะ
ณวินาทีนี้ผมเห็นท่าทีฝั่งการเมืองเนี่ยทั้งฝั่งภาครัฐบาลและฝั่งภาคของฝ่ายค้านเนี่ย
อืม
ดูแล้วไม่พร้อมใจกันที่จะทำให้เกิดเดดล็อกเพียงแต่ว่าใครจะช่วงชิงไหว
ค่ะ
ชิงพริบในการเจรจาต่อรองเพื่อเลือกนายกคนใหม่มากกว่าผมเลยค่อนข้างมั่นใจครับนายกคนใหม่จะมีแค่สองชื่อนี้ครับไม่ไม่เป็นคุณชัยเกษมก็จะเป็นคุณอนุทินอยู่ที่ว่าใครจะสามารถรวมเสียงได้มากกว่าเท่านั้นเองในรอบต่อไปครับ
ค่ะ ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นศึกระหว่างแดงกับน้ำเงินอีกแล้วเหรอคะอาจารย์คะ
อันนี้ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมีคนชอบถามผมว่าเอ๊ะพรรคภูมิใจไทยจะเอาเหรอเพราะก็รู้อยู่แล้วว่ารัฐบาลไม่มีเสถียรภาพอยู่ไป
อืม ตอนนี้เงียบมากเลย
ก็เงียบมากอยู่ไปหกเดือนอาจจะยุบสภาแต่ผมบอกนะว่า
ค่ะ
เขาเอาแน่เพราะว่าเขาเนี่ยต้องขึ้นมาเคลียร์บางอย่างหนึ่งเรื่องของสิ่งที่ปรากฏในปัจจุบันเนี่ยครับอย่างเช่นที่เขากระโดงแบบนี้
อืม อืม
นะครับหรือเรื่องคดีสวสีน้ำเงินนะครับแล้วก็อันที่สามเรื่องของการที่จะโยกย้ายข้าราชการที่เกี่ยวข้องกับทางสีน้ำเงินให้เข้าไปอยู่ในที่ในทางเดิมเพื่อเตรียมการเลือกตั้งปีหน้าเพราะฉะนั้นถ้าทางพรรคภูมิใจไทยช่วงชิงเป็นรัฐบาลได้เนี่ยผมว่าแค่หกเดือนเขาก็เอาครับเพื่อที่จะเป็นรัฐบาลชั่วคราวเตรียมไปสู่การเลือกตั้งเพื่อจะได้ความได้เปรียบในการเลือกตั้งมากกว่ารับรองว่าถ้านายกอุ๊งอิ๊งเกิดตัดสินวันนี้เกิดท่านไม่รอดนะก็จะเห็นการช่วงชิงแบบสนุกสนานแน่แต่ถ้ารอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้แหละครับว่าทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ดูเหมือนว่ารอดไปอย่างกระท่อนกระแท่นก็ตาม แต่แม้กระท่อนกระแท่นนะเขาก็ยังมีอำนาจในมือนะ
อืม อืมอืม
ยังมีงบประมาณให้ใช้นะครับแล้วก็ ยังมีเวลาสัก หกเจ็ด เดือนในการสร้างผลงานทำไมผมให้ หกเจ็ด เดือนเพราะอย่าลืมว่า รอดไปแบบนี้พรรคฝ่ายค้านเขาคงไม่ปล่อยไว้เขาก็เตรียมอภิปรายไม่ไว้วางใจแหละครับและถ้าปล่อยพรรคฝ่ายค้านอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยกระแสของรัฐบาลที่กระท่อนกระแท่นไม่มีเสถียรภาพจะทำผลงานไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นมันก็จะมีผลต่อการเลือกตั้งผมเลยให้เวลาว่าแม้รอดไปได้ก็ไม่น่าจะเกินหกเดือนครับรอบนี้ครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะเอาละค่ะชัดเจนนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะเดี๋ยวผลออกมาแล้วคงได้คุยกันต่ออีกนะคะอาจารย์คะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์เชษฐานะคะคุณผู้ชมซึ่งก็ประเมินเอาไว้นะคะหกสิบ สี่สิบนั่นก็คือไม่น่าจะรอดหกสิบแล้วก็อีกสี่สิบก็น่าจะรอดด้วยความละเอียดรายละเอียดของกฎหมายนะคะที่ค่อนข้างที่อาจารย์ใช้คำว่าเป็นตาข่ายดักนักการเมืองเลยนะคะซึ่งก็อาจจะต้องเป็นช่วงบ่ายวันนี้แหละค่ะต้องติดตามกันอย่างชัดเจนแล้วก็ค่อนข้างแน่ชัดแล้วนะคะรอดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นไม่รอดจะเกิดอะไรขึ้นก็เป็นสิ่งที่ยังต้องจับตากันด้วยค่ะคุณผู้ชม